เอวเล็กที่สุดในวงการเปิด 10 อันดับดาราสาวที่ถูกแฟนคลับถามตลอดว่ากินอะไรบ้างหรือเปล่า เอวเล็กเกินต้าน เล็กที่สุดในวงการ โดยเหล่า 10 ดารานี้ได้รับการโหวตและมีข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์มากมาย จะมีใครบ้าง แล้วแต่ละคนนั้นจะเอวเล็กกันขนาดไหน ไปดูกันเลยจ้า อันดับที่ 10 ขวัญอุสามณี เริ่มเปิดกันด้วยที่นางเอกสาวเอวคอดอย่างสาวขวัญ ที่เธอนั้นมีเอวอยู่ที่ 24 นิ้ว โดยเธอนั้นได้ออกมาเปิดเผยว่า การดูแลรักษารูปร่างนั้นเป็นสิ่งที่ดี ไม่ใช่ดาราหรือผู้หญิงแต่ก็ควรรักษาเอาไว้ให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวเอง ถือได้ว่าเป็นสาวที่มีรูปร่างมาตรฐานอย่างมากเลยล่ะจ้า อันดับที่ 9 แพท ณปภา ต่อกันด้วยนางเอกสาวแพทที่มีเอวอยู่ที่ 23 นิ้ว ซึ่งเธอนั้นรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่ามันจะผอมจนเกินไป เพราะมันสมส่วนกับรูปร่างของเธอดีอยู่แล้ว โดยเธอนั้นได้ออกมาเปิดใจว่า ถ้าเธอนั้นไม่ใช่ดารา ก็คงไม่ดูแลรูปร่างให้ดีขนาดนี้ ซึ่งวิธีเอวเล็กแบบเธอนั้นก็คือออกกำลังกายอย่างเป็นประจำนั่นเอง อันดับที่ 8 ยาย่าอุรัสยา นางเอกสาวสวยที่นอกจากความสูง 174 เซนติเมตรนั้น ก็ไม่ได้ทำให้ความเอวเล็กของเธอนั้นหวั่นเลยแม้แต่น้อย มาพร้อมด้วยเอว 23 นิ้วที่บอกเลยว่าเธอนั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดีมาก ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ จนหุ่นสวยแบบที่เราเห็นกันนั่นเอง อันดับที่ 7 แอปเปิลลาพิสรา หรือแอปเปิลเดอะสตาร์ สาวสวยแห่งบ้านเดอะสตาร์ 7 นั่นเอง ที่เห็นมาในลุคแมนๆแบบนี้ แต่เอวของเธอนั้น ก็ถูกจัดว่าเป็นสาวที่เอวเล็กเป็นอย่างมาก มาพร้อมด้วยเอว 22 นิ้วครึ่ง จนใครต่อใครนั้นถึงกับทักถามเลยว่ากินอะไรบ้างไหมคะเนี่ย อันดับที่ 6 ใหม่ดาวิกาโฮเน่ นางเอกสาวพันล้านที่แน่นอนว่าใครๆก็รู้ดีว่าเธอนั้น เอวบางเฉียบกันขนาดไหน ใส่ชุดอะไรก็ดูเป๊ะปังเข้ากับเธอไปหมด มาพร้อมกับเอว 22 นิ้วครึ่ง ซึ่งเคล็ดลับของเธอนั้นคือการเล่นฮูลาฮูปอย่างเป็นประจำนั่นเอง อันดับที่ 5 มิวนิษฐา นางเอกสาวหน้าหวานที่ตอนนี้ได้กลายเป็นคุณแม่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งแม้ตอนนี้จะเห็นตั้งครรภ์แบบนี้ แน่นอนว่าในตอนที่เธอผอมนั้น ก็มีเอวอยู่ที่ 22 นิ้วเลยทีเดียว เราจึงเห็นได้ชัดเลยว่าแม้เธอจะตั้งท้องแล้ว ก็ยังคงดูสวยดูดี ไม่แพ้กับตอนเอวเล็กอยู่เลยละจ้า อันดับที่ 4 แพตตี้อังสุมาลิน ขวัญใจหนุ่มๆมากมาย ที่เธอนั้นด้วยความเป็นสาวตัวเล็กเอวบางร่างน้อย แต่เห็นแบบนี้ก็หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และเล่นฮูลาฮูปเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกัน มาพร้อมกับเอว 22 นิ้วเพียงเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ตัวเล็กมากเลยจริงๆ อันดับที่ 3 เบเบ้ทันชนก ขวัญใจไอดอลของคนรักการออกกำลังกายนั้นต้องไม่พ้นเธอคนนี้เลย ที่จากก่อนหน้านี้เป็นสาวตัวเล็กมาก่อน แต่พอได้หันมาออกกำลังกายแบบจริงจัง ก็ดู fit firm มากเลยจริงๆ แม้เธอนั้นจะมีกล้ามแน่นๆแบบนี้ แต่เห็นแบบนี้เธอก็มีเอวเพียง 21 นิ้วเท่านั้น สวยสุขภาพดีของจริง อันดับที่ 2 เต้ยจรินพรจุนเกียรติ ขวัญใจไอดอลไทยยุคบุกเบิกสำหรับสาวเต้ยที่เห็นจะเป็นคนตัวเล็กแบบนี้ แต่เธอนั้นก็มีเอวอยู่ที่ 20 นิ้ว เอวบางร่างเล็กเป็นอย่างมาก แต่เห็นแบบนี้ก็แอบมีซิกแพคบางๆมาให้ได้เห็นเหมือนกันนะคะเนี่ย อันดับที่ 1 มากกี้ราศีไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าคุณแม่ลูกแฝดนั้นจะเป็นสาวที่เอวบางร่างเล็กเป็นอย่างมาก มาพร้อมเอวเพียง 19 นิ้วเท่านั้น จนยังแอบตกใจเลยว่านี่ใช่เรื่องจริงไหมคะเนี่ย แต่ความเอวเล็กของเธอนั้นไม่ได้บดบังความสวยเลยแต่อย่างใด หุ่นเป๊ะหน้าเป๊ะสมกับเป็นอีกหนึ่งนางเอกเบอร์ต้นๆเลยทีเดียว